ใช่
เขาบอกคุณติดกลิ่นแม่
ฮั่นแน่
ขายของ เพราะมันผ่านไปนานแล้ว
เข้าแล้ว พวงมาลัยพวงไหมฮะ
เอาแบบตรงๆเอาแบบตรงๆนะ
พร้อมแล้วครับ
อ่า
คือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยกอดเลย
อ่า
จริงเหรอ
ใช่จริง
อ่าอ่า
แล้วพอแบบ
แม่มานั่งดูรายการแฉทุกวันเลยต้องซื้อมาดามฟินเนี่ยนะ
เราต้องไม่เราอ่ะเราต้องเราบอกแล้วไงเราเป็นแม่เราต้องเรียกร้อง
อืม
แต่พอเราเรียกร้องปั๊บเขามากอดแบบกอดหน่อยต้องกอดทุกคืนนะก่อนนอนอ่ะไม่ได้นะจะไปกอดคนอื่นก็ต้องแบบกอด
อืม
มาก่อนแม่
แม่
อ่า
เออก็
เรียกร้องความรักจากลูก
แล้วพอกอดปั๊บก็ถามหอมไหม
คือ
อ่าฮะ
ไม่แต่เขาเหมือนเขาเจอพี่มดมั้งตอนนั้นน่ะแล้วก็
ใช่ใช่ เจอพี่มดเจอพี่มดที่รายการเนี่ยแล้วก็กอดกันตอนที่แบบเฮ้ย พี่มดใช้อะไรวะหอมจัง
มาดามฟิน
นี่
ใช่จริง
ขวดสีดำ
โอ้โหตอบไว
จริง
ฉันใช้
ด้วย
นั่นแหละ
นี่
จริงๆ
จริง
ตอบไว
ฉันใช้
จริง
ตอบไว
จริงๆ
แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันแบบมันเป็นวิถีชีวิตที่เราแบบเฮ้ยมันต้องเราก็ใช้แบบเอ้ยไหนลองดูซิแล้วจังหวะที่เราหามาใช้อ่ะ
เออ ฮะ
เราก็ไปโรงพยาบาลคุณยายอยู่นะ
อืม
คุณยายก็ซื้อมาดามฟินมาวางอยู่ที่โรงพยาบาล3กลิ่น
อ่า
เราก็บอกเฮ้ยแม่ทำไมบอกเขาบอกว่าหอมดีแม่ก็เลยสั่งออนไลน์
โอ้โหระบาดไปยังโรงพยาบาล
ไม่แล้วคืออันนี้เรื่องจริงนะฮะคือแบบว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยคือหน้าตาดูสดใสขึ้นแบบมี
ครับผม อ่า
อืม
ความสุขขึ้น
อ่าฮะ
อืม
แล้วพอถามว่าเอ้ยทำไมถึงแบบช่วงนี้แบบดู happy อะไรเงี้ยก็บอกว่าอ๋อก็มีหนุ่มๆเข้ามาเยอะ
happy ขนาดนี้ อ่าฮะ <laughs>
แล้วทำไมอยู่ๆกับหนุ่มๆมันเข้ามาเยอะล่ะครับผม
แม่เหรอ
ก็บอกว่าอ๋อก็พอดีช่วงนี้แม่ตัวหอม
นี่แม่
อ่า
แม่ใช้กลิ่นไหน
แม่
นี
แม่
แม่ใช้ที่ไหนฮะ
อ๋อเหรอ
่
แม่
แม่ชอบใช้กลิ่นไหน
คือจริงๆจริงๆจริงๆหลักๆอะนะคะแม่คือใช้3กลิ่นหลักของเขาคือสีแดง
ครับ
สีแดงดำ
สีเขียวดำ
อ่
ก็คือฟิน
ใช่
า
อินเลิฟฟินอินแบ็คแล้วก็มอร์ฟิน
ใช
แม่เคยเอาผสมกันไหม
่ใช่ ผสมไง
เขาบอกผสมกันเนี่ยคุณลองดูน้ำหอมเราพูดไม่รู้กี่ปีอะบอกว่าไอ้มาดามฟินไปอยู่กับใครเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นของคนนั้น
ใช่ เอาตรงๆ
ค่ะ
ปกติแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เรามาเจอมาดามฟินเนี่ยเราใช้น้ำหอมแบบเหมือนต่างประเทศ
เคาน์เตอร์แบรนด์
ยุโรป
ลองเกิน3กลิ่น
อืม
อ่าฮะ
มันตีกัน
ตีกันเละ
หัวทิ่มตีกัน
ใช่
เรียบร้อย
เลยแต่อันเนี้ย
บางทีกินออกมานี่แบบ
ไม่เลย
อ่าฮะ
มา
นี่นะ
นี่โอ้นี่
อืม
นี่
ฉีดแบบ
นี่
ยังแบบว่าเขาบอกว่าเนี่ยลองฉีดดู
เดี๋ยว แล้วก็
อืม
แล้วแม่เอาผสม
เนี่ยแล้ว
เอา
กับ
เอาผสมกัน
สีดำดำกับแดงแม่
สีแดง
เอาดำเนี่ยใช่
เชื่อสิ ดำกับแดง
ผสมกับดำ
ดำกับแดงผสมกันนี่
ฮะ นี่
อ่
นี่นะฮะ
นี่
า
นี่
อืมอืมอืม
เป็นไง
นี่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 
อ่า
นี่คือให้ทาหรือให้ดม
แม่ให้หอมไม่หอม
ให้ดมดิ
อ๋อโอเค
เออ
อ่า
เอาในกลิ่นเดียวกันใช่ไหม
นะฮะ
แม่
ใช่
ไม่ใช่เ
อ๋อ
ผสมกันนี่ไงผสมกัน
ขาบอกว่า มันไปอยู่ที่มันสามารถผสมกันได้หมดเลยมาดามฟิน
ใช่แล้วก็พอมันจะกลิ่นมันจะเปลี่ยนตามเหงื่อของคนด้วยค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนตามฟีโรโมนเขา
ค่ะ
ใช่ใช่
บอกว่าตรงจุดชีพจรของเราเนี่ยคุณลอง
ถู กค่ะ
ฉีดตามจุดชีพจรของเราแบบอ่ะหรือใต้วงแขนหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้พวกนี้มันจะไปปรับกลิ่นอะไรให้คุณได้หมดเลย
ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับผม
ถูกค่ะแล้ว
ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่า
มันทนด้วยนะคะ
ตามสภาพอากาศของ
ทนมาก
ถูก
แต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแบบ
ใช่
ใช่ใช่น้ำหอมคือปกติอันนั้นเนี่ยน้ำหอมเราฉีดเมืองไทยไม่ติดเลยใช่ไหม
ว่าถ้า
ถูก
อันเนี้ยถูกทำไว้เพื่อ
สำหรับอากาศ
คน
สำหรับคน
ของเรา
อากาศเขต
เรา
ใช่ไหม
อากาศ
ร้อนบ้านเรา
แน่นอนเราหน้าร้อนเรายังร้อนกันไหมล่ะ
เขตบ้านเรา ใช่
ฮะ
ร้อนเหงื่อออก
ใช่
หน้าร้อนมันแปลกตอนแรกพี่ไม่เชื่อก้าวแบบ
ง่ายด้วย
อืม
ว่าฉันก็ลองเอาไปใช้ดูไม่เชื่อเขามา
อืม
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็น
เป็นปีฉันก็ทิ้งว่า
อืม
ฉันเล่าให้แม่ฉันไม่เชื่อ
อย่างนั้นจริงๆ ฉันอยากรู้จริงๆเลย
แม่คนอย่างฉันก็มีคนเอาของมาให้ฉันเยอะแยะอยู่แล้วนึกออกป่ะ
เอออยู่แล้วอ่า
ถูก
อ่า
ไปฉีดปุ๊บรู้สึกเฮ้ย
อืม
มันได้ว่ะ
แล้วมันเป็นน้ำมันเนาะ
อ่า
อ่าฮะ
ใช่มันเป็นน้ำมันใช่มันเป็นน้ำมันใช่
มันแบบว่าเหมือนเป็นน้ำมันอยู่ตามจุดชีพจร
ของมดนี่ล่าสุดฉีดตอนต่อยมวยด้วย
ก็ ตอน
อ่าฮะ
แล้วนักมวยว่ายังไงนักมวย
เวลาออกกำลังกายเราออกกำลังกาย
นักมวยว่าไง
ว่าไง
อ๋อ
คือแค่ตัวเองโอเคแล้วก็โอเคแล้วล่ะจริงๆ
อ่า
อืม
เนาะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันแปลกว่าไอ้มาดามฟิน
ไม่แล้วไม่เขาไม่รู้หรอกเราอะ เราแอบไปฉีดที่เสื้อเขาตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันอะชอบขโมยน้ำหอม
จริงเหรอ แม่
ไปฉีด
แม่อ่า
คุณลองดูเล่นคอนเสิร์ตเหนื่อยๆ
เออ
ครับ
กินเหงื่อแล้วมันจะหอมได้
นี
ถูก
หรือมันจะไปปรับฟีโรโมนไปปรับอะไรของเราได้จริงๆ
่
ครับ
ค่ะ
นะฮะอ้าวอย่างที่บอกมาดามฟินตอนนี้มันมีทั้งหมด6สี 6กลิ่น
ค่ะ
ครับ
ใช่
ปกติ คุณเตรียมเงินไว้ 1,990 บาทใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ใช่
วันนี้โปรแตกต่างที่สุดในโลกแล้ว
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างฮะ
เพราะว่าโปรวันนี้นะคะเราจะได้6กลิ่นนะคะแล้วก็จะได้
ค่ะ
V อีกขวดหนึ่งนะคะ
อ๋อมีรุ่นวีด้วยเหรอฮะ
ใช่มีรุ่น V ด้วย
อืม
ความแตกต่างระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นนี้คืออันเนี้ย30 ซีซีอันเนี้ย50
ค่ะ
ซีซีค่ะ
ครับผม
แต่วันนี้ค่ะเราจะได้ทั้งหมด7กลิ่นไม่ใช่เพียงแค่นี้นะคะยังมีหมวกนะคะเป็น
อ่ะ
Issue X มาดามฟินนี่
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่า ท่านผู้ชมฮะคือกลิ่นมาดามฟินเมื่อก่อนเรามีฟินอินเลิฟ
ครับผม
ค่ะ
ฟินอินแบล็กมอร์ฟินอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ฟินอินเลิฟสีแดงถูก
อ่าฮะ
ใช่
ต้องไหมครับ
ครับ
ฟินอินแบล็กสีดำนี่
นี่ฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านมาดามฟินมาแล้ว
ฉันตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วอะ
เพราะใช้ตลอด
ฟินอินแบล็กสีดำ
อยู่
ครับ
เนี่ย
ข้างหลัง
ผม
นี่
อ่านี่
อยากจะใช้อันนี้นะฮะแล้วคุณก็ได้มอร์ฟิน1ขวดทุกกลิ่นของมาดามฟิน6กลิ่น
ครับ
คุณได้ไปหมดแล้วคุณก็ได้น้ำหอม
อืม
V รุ่น
อืม
ใช่วี
V ซึ่ง 50 ml
โอ้ชื่อดี ครับผม
ก็รวมแล้ว7ขวดปกติเนี่ย 10,730 บาท
ค่ะ
ครับ
ซื้อในรายการนะคะตอนนี้
เหลือเพียง
2,990 บาทนะคะ
เอาง่ายๆน้ำหอม 7ขวดครบทุกกลิ่นเลยนะ
โอ้โห
มีหมวกด้วยค่ะมีหมวกด้วย
แล้วก็แน่นอนพี่โรด
นะฮะ
อิชชูเสื้อผ้าที่คุณ
เดี๋ยวพลิกดูนะคะมิกพลิกดู
ถูกต้อง
นี่คุณดู
พลิกดูนี่
นี่พริก
แน่นอนอิชชูเสื้อผ้าที่คุณต้องการกันนะ
เออหมวกสวย
ใช
ฮะที่
ค่ะ
ครับ
อยู่ดังเหลือ
่
ผม
เกินในแฟชั่นวีคที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ
วันนี้
อืม
อิชชูออกแบบให้กับมาดามฟินนะฮะเป็นหมวกอิชชูมาดามฟิน
ครับ ครับผมอ่าฮะ
มีสีขาวกับสีดำนะฮะ
ครับผม
เอาง่ายๆวันนี้น้ำหอมมาดามฟินรุ่นคลาสสิก6สี6กลิ่น
ค่ะ
นะแล้วก็ได้มาดามฟินรุ่น
แล้วก็วี
V เนี่ยที่คุณมาชาคุณคริสติน่า
ใช่อันนี้รุ่นนี้
คุณใหม่เป็น พรีเซนเตอร์กันเนี่ยอีก
อันนี้ก็
ครับ
1 ขวด
ใช้อยู่ค่ะอันนี้ใช้กลางวันอันนี้ใช้กลางคืน
นะฮะ นี่7 ขวดจาก 17,310 บาทตอนนี้เหลือเพียง
นี่ ฮะ
2,990 บาท
ครับผม
อืมคุ้มมากเลย
7 ขวด 2,990 บาทแล้วก็แถมหมวกอิชูนะอิชู X กับมาดามฟินเนี่ย
ฮะ ครับ
ซื้อต่างประเทศขวดหนึ่งยังไม่ได้เลย
ค่ะ
1
นะ
ใช่จริง
จริง นะฮะ 2,990 บาทได้หมวกอิชู X มาดามฟิน1ใบ
ค่ะ
@FIN ฟิน44ฮะ FIN ฟิน44 น้ำหอม7ขวด
Line @fin44
นะแล้วก็น้ำหอม V1
ครับ
แล้วก็หมวกอิชูใบหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ให้เลือกเอาสีขาวสีดำ
เลือกสีได้ครับ
ใช่
นะฮะ
ผมอ่าฮะ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนฮะแม่ฮะ
ก็ add ไลน์เลยนะคะ @fin44 ฟิน FIN นะคะ แล้วก็ 44 นะคะ มี at อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
@fin44 นะคะ ตอนนี้เลยนะคะ 2,990 บาทค่ะ
เอาละหมดนั่นอีกครั้งนึงนะน้ำหอมที่คุณเห็นหน้าจอคุณอะมาดามฟินครบหมดเลย6สี6กลิ่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็บวก V อีก1ขวดนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ได้หมวกของ Issue X กับมาดามฟินอีก1ใบ
ครับ
ทั้งหมดจาก 17,330 บาทเหลือ 2,990 บาท FIN Fin 44ฮะ @FIN Fin 44 ติดต่อเข้าไป
ถูกมาก ครับผม
ได้คุ้มสุดได้เซตนี้แหละ
ใช่ฮะ
คุ้มมาก ๆ เลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับผม
ปีหน้าละครกี่เรื่อง
ก็ตอนนี้คร่าวๆก็ประมาณสองสาม
3
2-3 เรื่องนะฮะ
เรื่องครับใช่ครับใช่ครับ
แม่ดีใจด้วย
ใช่ ครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณน้องก้าวขอบคุณแม่
ขอบคุณมากครับ
นะคะแม่
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณน้องก้าวคุณแม่
ขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณ
นะค
ขอบคุณครับ
สำหรับมาดามฟิน
มากครับ
ะ
ใครต้องการ FIN Fin 44นะฮะวันนี้คุ้มที่สุดแล้วน้ำหอม7 ขวดเหลือเพียง
ครับผม
2,990 บาทนะครับ
ครับฮะ